พระจอมขมังเวทปราบปอบพระ เสียงสวดมาติกาแว่วมาในยามบ่ายคล้อย นี่เป็นรายที่สี่แล้วของเดือนนี้ที่เด็กวัดตายลงอย่างไม่ทราบสาเหตุ เมื่อลองไต่ถามพระเณรชีรวมถึงเด็กวัดคนอื่นๆที่ใกล้ชิดกับเด็กวัดผู้ตายก็ได้ความแค่ว่า ผู้ตายจะนอนซมเพราะพิษไข้อยู่ประมาณเกือบอาทิตย์ที่สุดก็สิ้นใจ โดยไม่แสดงอาการเจ็บป่วย ซึ่งขัดกับสภาพร่างกายที่พอตายปุ๊บจะมีเลือดเสียเลือดเน่าทะลักไหลออกมาทางทวารหนักเป็นจำนวนมาก ซ้ำยังมีกลิ่นเน่าเหม็นรุนแรงราวกับเครื่องในตับไตไส้ม้ามของผู้ตายเน่าหนอนมานานมากแล้ว ที่น่าตกใจคือ ทั้งสี่ชีวิตซึ่งดับลงโดยไม่ทราบสาเหตุนั้น มีลักษณะอาการเดียวกันทั้งสิ้น เอ๋ ข้าว่ามันชักจะแปลกๆเสียแล้วนะแบบนี้ เดือนเดียวเล่นตายติดต่อกันสี่ศพซ้ำยังไปในสภาพเดียวกันแบบนี้ ดูท่าวัดของเราจะมีสิ่งไม่ดีสิงสู่อยู่ซะแล้วละมั้ง ตาแมน ชายชราวัย60เศษกล่าวขึ้นพลางถอนหายใจ ยายทองซึ่งอายุไล่เลี่ยกันนั่งตะวันหมากอยู่ข้างๆได้ยินเข้าก็หันควักไปถามด้วยความสงสัย ยังไงล่ะไอ้ที่ว่าแปลกๆแล้วมันอะไรล่ะไอ้ที่บอกว่าสิ่งไม่ดีนั่นนะ เอาแกลองคิดดูสิแต่ก่อนมาหลังบ้านเราเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ที่ไหน เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาที่เห็นได้ทั่วไปก็จริง แต่ไอเด็กหนุ่มเด็กน้อยนอนไหลตายท้องไส้เน่าส่งกลิ่นเหม็นแบบนี้มันมีที่ไหน และไอสิ่งไม่ดีที่ข้าว่านั้นนะ เห็นจะไม่พ้นปอบลงเสียแล้วละมั้ง ทีนี้คนอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆกัน ตาก็หันมามองแกบ้าง และเริ่มให้ความสนใจ อยากรู้ว่าสิ่งใดกันที่นำทางให้ตาแมนคิดเช่นนั้น ตัวตาแมน เมื่อเห็นคนอื่นๆอยากรู้ความคิดของแก ก็ไม่มีปิดบัง เปิดปากเล่าว่าการตายแบบนี้แกเคยรู้เคยเห็นมาแล้วครั้งหนึ่ง สมัยที่แกระหกระเหินเล่ร่อนเที่ยวท่องทำงานไปตามท้องที่ต่างๆเพื่อหากินเลี้ยงชีพ จนกระทั่งได้งานเกี่ยวกับการก่อสร้างถนนและต้องติดตามคณะไปยังภาคอีสาน แกว่าบ้านเมืองที่ลูกพี่แก พาแกไปจากถนนแลกเงินนั้นกำลังร้อนระอุ เพราะหมู่บ้านนั้นมีข่าวเรื่องการตายของคนและสัตว์ที่เป็นปริศนา สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านล้มตายเป็นใบไม้ร่วง เครื่องในถูกควักไส้พุงถูกฉีกตับไตไส้ม้ามหายเกลี้ยง ชาวบ้านหาทางออกไม่ได้ว่าเกิดจากน้ำมือของสัตว์ชนิดใด เพราะมันไม่ทิ้งร่องรอยเอาไว้ให้เห็น ไม่เพียงแต่สัตว์เท่านั้นที่ล้มตาย ผู้คนเองก็ตายอย่างเป็นปริศนาเช่นกัน บ้างป่วยแล้วไหลตายไปดื้อๆทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นเพียงแค่เจ็บออดแอด ญาติพี่น้องลูกหลานพาตัวไปรักษา แล้วอาการคล้ายจะดีวันดีคืน แต่แล้วจู่ๆก็ไหลตายไปเสียเฉยๆ ซ้ำท้องไส้ของผู้ตายยังบวมออก เพราะข้างในเน่าไม่มีชิ้นดี ยกใส่โลงเป็นเกิดเสียงแพรบดังสนั่น เลือดเสียเลือดเน่าและทะลักออกมาเต็มไปหมด ที่สุดชาวบ้านหมู่บ้านนั้นจึงนิมนต์หมอพระผู้เก่งกล้ามาจัดการ ท่านบอกว่าปอบร้ายจำนวนมากกำลังลงกินหมู่บ้านนั้น และทำพิธีจับปอบลงหม้อได้กว่า10 ตัว นั่นเองหมู่บ้านที่ว่าจึงรอดพ้นปลอดภัย ทั้งสัตว์และคนไม่มีล้มตายอย่างเป็นปริศนาอีก ข้าว่าหมู่บ้านของเราเองก็ต้องจัดพิธีขับไล่ดูสักครั้งเพื่อว่าเป็นปอบลงจริงจะได้จัดการจับมันลงหม้อไปเสีย แต่ถ้าไม่ใช่ อย่างน้อยก็ถือว่าทำบุญล้างสวยให้หมู่บ้านไป ไม่มีอะไรเสียหาย เมื่อเห็นพ้องต้องกัน ชาวบ้านจึงเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับผู้ใหญ่บ้าน คาแรก ตัวผู้ใหญ่ซึ่งแม้จะอายุเลยครึ่งคนแต่ก็ยังจัดว่าหัวสมัยใหม่ตั้งท่าจะไม่เชื่อถือ แต่พอชาวบ้านยกเอาปัญหาที่พบอยู่ขึ้นมาอ้าง ถามว่าตัวผู้ใหญ่หาข้อสรุปได้ไหม ว่าการตายของเด็กวัดทั้งสี่เกิดจากอะไร แล้วมีทางที่จะป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีกไหม ที่สุดผู้นำหมู่บ้านก็จนใจ จำต้องกระทำตามที่เสียงเรียกร้องของชาวบ้านส่วนใหญ่โน้มเอียงไปทางนั้น แล้วหมอผีพระที่ว่าจะไปหามาจากที่ไหน ฉันอยู่มาจนป่านนี้เป็นผู้ใหญ่มาก็หลายปี ยังไม่เคยได้ยินข่าวว่าหมู่บ้านไหนมีหมอผีอยู่เลยนะ เต็มที่ก็หมอธรรมหมอกลางบ้านทั่วไปเท่านั้น ผู้ใหญ่บ้านว่า เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วง ข้าพอรู้จักพระรูปหนึ่งท่านเก่งมาก เห็นว่ามาจากเขมรตอนนี้จำวัดอยู่ในจังหวัดข้างๆนี่เอง เคยพบกันที่ตลาดพระ ตาแม้นว่าก่อนจะอาสาเป็นคนไปนิมนต์พระรูปที่ว่ามาด้วยตัวเอง ผู้ใหญ่บ้านจึงมอบหมายทุกอย่างให้ตาแม้นไป ส่วนตัวเอง นำเรื่องนี้บอกกล่าวท่านสมภารว่าอีกไม่นานข้างหน้านี้หมู่บ้านจะมีพิธีใหญ่ จำเป็นต้องนิมนต์พระต่างถิ่นเข้ามาทำพิธี ท่านจะว่าอย่างไรหรือไม่ ตัวท่านสมภารเองแม้จะเป็นพระแต่ก็ดำรงสถานะเจ้าวัด ซึ่งก็จัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ให้กับทั้งฆราวาสและพระเณร ฉะนั้นท่านจึงไม่เชื่อเรื่องผีเรื่องสางอย่างสิ้นเชิง บุญกรรมเท่านั้นที่ท่านคำนึงถึงทุกลมหายใจเข้าออก เฮ้ย สัตว์โลกล้วนเป็นไปตามกรรมทำมาทั้งนั้น คนเราเกิดมาก็ต้องตาย ช้าเร็วก็ต้องตายกันทั้งนั้น ฉันเห็นว่าเรื่องผีปอบผีสาวนี้ เป็นเรื่องเหลวไหลเสียละมั้งโยมผู้ใหญ่ ก็ผมก็คิดเช่นนั้นแหละครับหลวงพ่อ ผู้ใหญ่บ้านว่า แต่เสียงส่วนใหญ่ของชาวบ้านเขาโน้มเอียงไปทางนั้น ถ้าไม่ทำตามยังที่จะเกิดไม่สบายใจกันทุกฝ่ายจึงต้องยอม ยังไงต้องขออนุญาตหลวงพ่อด้วยนะครับเผื่อได้ไปใช้สถานที่ ท่านสมภารนิ่งไปก่อนพยักหน้าเนิบ เอา ว่าเดี๋ยวฉันจะให้เด็กวัดเข้ามาจัดที่จัดทางสำหรับพระเจ้าของพิธีกรรมก็แล้วกัน ยังไงก็ดูแลกันเองนะ ท่านสมภารว่า ผู้ใหญ่บ้านเมื่อเห็นว่าทุกอย่างเรียบร้อยจึงลากลับ ผ่านไปประมาณ3 วัน ตาแม้นกลับมาพร้อมกับพระรูปที่ว่า ท่านมีนามว่าพระกิ่ง เนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยสักอักขระเลขยันต์ มาถึงท่านก็ขอเข้าไปกราบท่านสมภาร และบอกว่าต้องการสนทนากันเป็นการส่วนตัว แต่ส่วนตัวที่ว่านั้น ก็มีผู้ใหญ่บ้านและตาแมนซึ่งมักคุ้นกันดีร่วมไปด้วย หลวงพ่อครับ ก็ผมขออภัยล่วงหน้าที่ต้องพูดแบบนี้ แต่ในหมู่บ้านนี้มีสิ่งชั่วร้ายอยู่จริงๆและมาอยู่ในวัดของหลวงพ่อด้วย นั่นทำให้ตัวผู้ใหญ่บ้านและท่านสมภารถึงกับเลิกคิ้วสูง พระกิ่งเห็นดังนั้นจึงอธิบายต่อ ผมมีโอกาสได้ร่ำเรียนวิชาอาคมมาตั้งแต่สมัยเป็นลูกศิษย์วัด ติดตามพระอาจารย์ท่องเที่ยวไปทั่วแดนไทย ลาว พม่า และเขมร ดังนั้นสรรพวิชาต่างๆที่ผมได้รับการสั่งสอนมา จึงบอกผมว่า สิ่งชั่วร้ายที่โยมแม้นเขาสงสัยนั้นอยู่ที่นี่ และยังแก่กล้าวิชาอาคมมากด้วย ยังไงล่ะท่าน ฉันไม่เข้าใจ ท่านสมภารว่า มันเป็นปอบขอรับหลวงพ่อ ซ้ำยังเป็นปอบที่เกิดจากพระผู้เล่นอาคมจนคุมไม่อยู่ขอรับ ได้ยินแบบนั้น ท่านสมภารถึงกับคิ้วขมวด คาแรกหมายจะตำหนิพระกิ่งที่พูดจาหยามหมิ่นสถานที่อันอยู่ในเขตปกครองของท่านเช่นนี้ แต่เมื่อพระกิ่งถามว่า ก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องได้มีการต้อนรับพระต่างถิ่นเข้ามาหรือไม่ วัดแห่งนี้อย่างที่บอกไปข้างต้น คือเป็นที่ที่ฆราวาสและพระภิกษุสามเณรจะเข้ามาศึกษาธรรม ฉะนั้นการที่จะมีคนนอกเข้ามาอาศัยอยู่นั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลก ก็ผมหมายถึงพระที่เข้ามาอยู่แล้วยังไม่ออกไปไหน และมีพฤติกรรมแปลกๆแต่ขอรับ อย่างหลบหน้าคนอะไรทำนองนี้ ทั้งสามนิ่งไปคู่ ก่อนที่ตาแม้เจ้าเดิมจะคางออกมา ถ้าจะมีก็เห็นจะเป็นหลวงพี่ศักดิ์นั่นแหละครับ โยมแม้นจะพูดจะจาอะไรให้คิดอะไรตลบ ไม่กล่าวหาพระเจ้าว่าเดี๋ยวนรกจะกินกระบาลเอาไม่รู้ตัว ท่านสมภารเอด พระกิ่งจึงขออนุญาตพบพระศักดิ์ที่ว่า ที่แรกท่านสมภารจะไม่ยอม แต่เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายท่านจึงตกลงและนำทางไปเอง ชาวบ้านที่ออกกันอยู่ด้านนอกตามไป เพราะอยากรู้อยากเห็น เมื่อไปถึงกุฏิของพระศักดิ์สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ยังไม่ทันได้มีใครเอ่ยทักพระศักดิ์ก็ตะโกนด่าออกมาดังลั่น อย่ามายุ่งกับกูไปให้ไกล ไม่อย่างนั้นกูจะกินตับไตไส้พุงให้หมดทั้งพระทั้งโยม ชาวบ้านที่ไปด้วยแตกหือหน้าตาเหลือหลา ตัวผู้ใหญ่บ้านและท่านสมภารเองก็ไม่ต่างกัน พระกิ่งเห็นดังนั้นจึงล้วงมีดหมอออกมา สั่งให้ตาแม้ตักน้ำมาให้หนึ่งถัง ก่อนที่ท่านจะจุ่มปลายมีดลงไปท่องคาถาเสียงดังฟังชัดน่ากลัว ขณะเดียวกันพระศักดิ์ก็ร้องโวยวายว่า ให้ออกไปให้พ้นอย่าวุ่นวาย ซ้ำยังว่างปลาข้าวของใส่ประตูดังโคมโคม พระกิ่งทำน้ำทันเสร็จแล้วเหลียวมองไปรอบกาย สักครู่ก็เดินไปยังดงขาซึ่งขึ้นเป็นพุ่มอยู่ไม่ไกลนัก ตัดหัวตัดท้ายเอาแต่ต้น ลองสั่งให้ตาแมนหรือใครก็ได้พังประตูเข้าไป เมื่อเปิดผางออกกลิ่นเหม็นเน่าแห้งๆโชยมาจนต้องพากันอุดจมูก พระกิ่งขึงด้ายสายสิญจน์เอาไว้ที่ประตู พร้อมทั้งสั่งว่าห้ามใครเข้าไปยุ่งเกี่ยว ล้วงเอาบาตรจำลองออกมาจากย่าม ก่อนก้มศีรษะลอดสายสิญจน์เข้าไป ครู่เดียวเท่านั้น เสียงเหมือนคนวิวาทกันก็ระงมลั่นออกมา ความจริงต้องบอกว่าเป็นเสียงพระกิ่งสวดคาถาและเสียงพระศักดิ์ร้องโอดโอยสลับกับด่าทอเสียมากกว่า เสียงนั้นดังอยู่นานจนกระทั่งเงียบไป พระกิ่งร้องขอถังใส่น้ำมนต์ตาแม้นอาสาเข้าไปให้ ครู่เดียวก็พุ่งพรวดออกมาอาเจียนจนหน้าดำหน้าแดง ตาแม้นว่าข้างในเห็นพระกิ่งยืนอยู่ข้างศพที่เน่าแห้งของพระศักดิ์ น้ำเลือดน้ำเหลืองไหลนองเต็มพื้นส่งกลิ่นคักคุ้งไปหมด เสียงพระกิ่งสวดเป่าสิ่งชั่วร้ายอยู่คู่ใหญ่ก็ออกมา บอกว่าจบเรื่องแล้ว ปอบถูกขับเอาไว้ในบาตรจำลองแล้ว และท่านจะนำไปจัดการให้เอง ส่วนร่างและวิญญาณของพระศักดิ์ให้นำไปจัดพิธีทางศาสนาต่อไป หลังจากวันนั้น ได้มีการทำบุญใหญ่ขึ้นอีกครั้ง ชาวบ้านร่วมใจกันนำข้าวปลาอาหารมาถวายพระเณร อุทิศบุญกุศลให้ดวงวิญญาณที่ล่วงลับ รวมทั้งพระศักดิ์ผู้เล่นอาคมจนตนเองต้องกลายเป็นปอบและพบจุดจบที่น่าเศร้าด้วยเช่นกัน ทางด้านพระกิ่งหลังจากเสร็จสิ้นพิธีกรรมก็ขอลากลับ บอกว่าจะเอาปอบร้ายไปให้ผู้เป็นครูบาอาจารย์จัดการต่อไป และหลังจากวันนั้นท่านก็ไปมาหาสู่ท่านสมภาร กลายเป็นสหายกันจนกระทั่งท่านสมภารสิ้นลม เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้หากผู้คุณถูกใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ